จนถึงณขณะนี้นะครับเรากำลังเฝ้าติดตามมาตรการการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับซึ่งอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้เข้มข้นน่าสนใจและน่าสิวหน้าขวานเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขแถลงผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกถึงสามสิบสองคนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อจนจบวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่คนนะครับมาจนถึงช่วงบ่ายวันนี้สื่อมวลชนเนี่ยไปรอการแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขแต่ทว่าจู่ๆนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยขอเลื่อนการแถลงข่าวจากปกติเนี่ยสักประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงไปเป็นบ่ายสามโมงนะครับเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์เรียกประชุมด่วนนะครับเป็นการเรียกประชุมทุกกระทรวงและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นการประชุมด่วนนะครับหลังจากประชุมไปได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งอันนี้ผมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ฟังเลยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับสั่งพักการประชุมชั่วคราวฟังดีๆนะครับสั่งพักการประชุมชั่วคราวแล้วก็เรียกรัฐมนตรีสามคนไปคุยเป็นการภายในนะครับอันประกอบไปด้วยหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับสองรัฐมนตรีมหาดไทยและก็สามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเข้าไปหารือกันสามคนจนณขณะนี้ยังหารือไม่แล้วเสร็จนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่ากันว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยนะครับกำลังพิจารณาว่าหนึ่งจะปิดสถานบันเทิงทั่วทั้งประเทศหรือไม่เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือสองจะมีการปิดสนามบินนะครับหมายความว่าต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้แล้วก็คนไทยจะไม่สามารถเดินทางออกต่างต่างประเทศได้และสามมีการนำเสนอโมเดล ของวู่ฮั่นของหูเป่ยที่ประเทศจีนในการปราบโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมาเป็นมาตรการหรือเป็นคู่มือให้รัฐบาลเนี่ยนะครับได้ทำการประกาศใช้ออกไปมีสามเรื่องนี้แน่ๆล่ะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าจะออกข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามหรือจะยังไม่ออกสักเรื่องนะครับ หรือจะยังไม่ออกสักเรื่องนี่ผมก็รอติดตามข่าวสารจะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบเอาแบบว่าด้วยใจระทึกจริงๆย้ำนะครับหนึ่งปิดสถานบันเทิงทั่วทั้งประเทศสองปิดน่านฟ้าไม่ให้บินเข้าบินออกแล้วนะครับหรือสามจะมีการนำเอาคู่มือของจีนมาใช้ในประเทศไทยของเรานะครับไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรืออาจจะไม่มีทั้งสามเรื่องพี่น้องคนไทยก็ติดตามข่าวสารด้วยใจระทึกจริงๆตอนนี้ยังประชุมไม่เสร็จนะฮะคุณผู้ชมครับยังประชุมไม่เสร็จ ส่วนยอดผู้ติดเชื้อคุณผู้ชมใจร่มๆนะครับใจร่มๆเลยทีมงานถ้ามีพอมีภาพที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ขึ้นมาได้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมทำใจร่มๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมติดตามข่าวสารเนี่ยเละเทะยิ่งกว่าเมื่อวานยิ่งกว่าเมื่อวานซืนอีกคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าทุกครั้งเวลากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นผู้แถลงว่าใครติดเชื้อด้วยตนเองเท่านั้นถูกไหมฮะพอนับตั้งแต่เกิดเรื่องของคุณแมทธิวเกิดเรื่องของเซียนมวยที่เขาประกาศกันเองล่าสุดคนที่เขาพอมีเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาไปตรวจโควิดเองนะครับจะเสีย สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เขายอมจ่ายของเขาเองคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะพอเขายอมจ่ายของเขาเองปรากฏว่าวันนี้ข่าวหลุดออกมายังไงรู้ไหมฮะล่าสุดยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่สถานีบางอ้อติดเชื้อไปอีกหนึ่งคนหลังจากมีข่าวลือว่าติดทั้งทั้งคณะติดทั้งหมดทั้งสถานีบางอ้อไม่จริงนะครับติดคนเดียวมีรายงานข่าวเข้ามาอีกว่ารองสารวัตรตำรวจนครบาลติดเพิ่มไปอีกคนหนึ่งที่นิสิตจุฬาติดเพิ่มไปอีกคนหนึ่งและที่หนักที่สุดจะมีสองส่วนเบอร์หนึ่งก็คือสนามมวยลุมพินีสำหรับคนที่ไปเกี่ยวข้องและสองก็คือร้านเที่ยวกลางคืนหรือว่าผับบาร์จากกรณีนักท่องเที่ยวเริ่มต้นสิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างกรณีของสนามมวยเนี่ยวันนี้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมานะครับหลังจากติดไปที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงเมื่อวานนี้แปดคนนะครับติดเพิ่มไปแปดคนวันนี้มีรายชื่อปลื้ดเลยครับ รอการยืนยันเท่านั้นแหละแต่เข้าสู่การตรวจหมดแล้วแล้วก็มีอาการสุ่มเสี่ยงหรือว่ามีไข้มีหวัดอีกเท่าไหร่รู้ไหมฮะยี่สิบสองคน ยี่สิบสองคน ผมดูข่าวทั้งวันตั้งแต่ตื่นจนหลับนะครับ ยังติดตามข่าวเนี่ยผู้ติดเชื้อนี่หัวหมุนเลยนะครับและถ้าเป็นคุณผู้ชมชาวบ้านที่ต้องทำมาหากินในระหว่างวันเนี่ยนะครับจะเอาเวลาไหนไปติดตามข่าวสารระดับนี้อันนี้แค่ผมนับให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็ปาเข้าไปยี่สิบเกือบสามสิบคนแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มีนักข่าวที่ทำเนียบรายงานเข้ามาว่านายกน่าเครียดมากเกรงว่าตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับนำไปประชุมที่ทำเนียบนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวเลขในระดับที่ทำให้นั่งไม่ติด และอาจจะกำลังเตรียมการเข้าสู่ในระยะที่สามหรือไม่อย่างไร นี่ผมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตามหัวข้อที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลยว่าคนไทยลุ้นระทึกสธ.เลื่อนแถลงก็คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเลื่อนแถลง คนติดเชื้อโควิดเนี่ยนะฮะตอนนี้ต้องใช้คำว่า ยกประเทศเนี่ยนะฮะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่คนเห็นไหมฮะ เอาตรงนี้ให้ชัดก่อนข่าวสารวิ่งไวมากครับคุณผู้ชมครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า